ยินดีต้อนรับสู่ Ride Revolution ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะลึกโลกของยานเกราะทางทหารยุคใหม่ สำหรับวันนี้เราจะมาดูรถถังหลัก T-72 ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก และในปี 2025 รถถังรุ่นนี้ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในกองทัพบกไทย ด้วยการออกแบบที่แข็งแกร่งอาวุธทรงพลังและศักยภาพในการอัปเกรดทำให้ T-72 ยังคงมีคุณค่าทางยุทธศาสตร์ต่อไปในยุคปัจจุบัน T-72 ถูกพัฒนาขึ้นโดยสหภาพโซเวียตในช่วงทศวรรษที่ 1970 และยังคงเป็นหนึ่งในรถถังที่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายมากที่สุดในโลก ด้วยปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร กรอบผสมและโครงสร้างเตี้ยที่เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตในสนามรบ แม้จะถูกออกแบบมานานหลายสิบปีแต่ T-72 ก็ได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เหมาะสมกับสงครามยุคใหม่ ประเทศไทยเริ่มจัดหารถถัง T-72 ในช่วงกลางปี 2010 โดยได้มาจากคลังสำรองของยูเครนและเบลารุส จุดประสงค์หลักคือการเสริมกำลังให้หน่วยยานเกราะตามแนวชายแดน แม้ในช่วงแรกจะมีจำนวนไม่มากแต่ก็กลายเป็นกำลังสำคัญอย่างรวดเร็วเนื่องจากความคุ้มค่าทางการรบและต้นทุน ในปี 2025 กองทัพบกไทยได้ทำการปรับปรุงรถถัง T-72 อย่างครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล กล้องตรวจจับภาพความร้อนเกราะเสริมและระบบสื่อสารทางยุทธวิธีใหม่ทั้งหมด ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการยิงการตรวจจับเป้าหมายและการรบกลางคืนเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ปัจจุบัน T-72 ถูกนำมาใช้งานในบทบาทด้านการป้องกันและการสร้างแรงยับยั้ง ถูกประจำการในพื้นที่สำคัญอย่างแนวชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและพื้นที่โครงสร้างพื้นฐานสำคัญ รถถังเหล่านี้ถูกผนวกเข้ากับยุทธวิธีใหม่ของกองทัพที่เน้นการตอบสนองรวดเร็วโดยประสานการทำงานร่วมกับรถรบทหารราบ โดรนและอากาศยาน T-72 ยังเข้าร่วมในการฝึกซ้อมทางทหารระดับภูมิภาค เช่น Hanuman Guardian และ Cobra Gold โดยมีบทบาทในการรบในป่าการรบในเมืองและสถานการณ์ข้ามแดนความสำเร็จในการฝึกแสดงให้เห็นว่ารถถังนี้สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างดี แม้กองทัพไทยจะมีรถถังรุ่นใหม่อย่าง VT4 และ Stingray แต่ T-72 ยังคงมีจุดเด่นในด้านความคุ้มค่าและความสามารถในการอัปเกรด มันมีความแข็งแกร่งมากกว่ารถถัง M41A3 รุ่นเก่าและยังเหมาะสำหรับการฝึกหน่วยสำรองหรือการปฏิบัติการในวงกว้าง อย่างไรก็ตาม T-72 ยังคงมีข้อจำกัดเช่นเครื่องยนต์ที่ล้าสมัยความเปราะบางต่ออาวุธโจมตีจากด้านบน และการป้องกันลูกเรือต่อ IED ที่ไม่สมบูรณ์ประเทศไทย จึงอยู่ในระหว่างการพัฒนากรอบปฏิกิริยาและระบบป้องกันเชิงรุกเพื่อเสริมจุดอ่อนเหล่านี้ ไทยได้ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพื่อสนับสนุน T-72 เช่นโรงซ่อมศูนย์อะไหล่และการฝึกอบรมช่างเทคนิคโดยร่วมมือกับผู้ผลิตจากยุโรปตะวันออกเพื่อให้การอัปเกรดเป็นไปอย่างมีมาตรฐาน T-72 ยังคงเป็นกำลังรบหลักที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของไทยในปี 2025 มันทำหน้าที่เป็นทั้งกำลังยับยั้งภัยคุกคาม การสนับสนุนด้านความมั่นคงภายใน และเสริมความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการของกองทัพบกไทย การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องทำให้มั่นใจได้ว่ารถถังรุ่นนี้จะยังคงมีบทบาทสำคัญไปอีกหลายปี รถถัง T-72 ของไทยในปี 2025 แสดงถึงการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างเทคโนโลยีเก่าและการพัฒนาสมัยใหม่ แม้จะไม่ใช่รถถังที่ทันสมัยที่สุดในคลังของไทย แต่ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่เชื่อถือได้มากที่สุดสำหรับประเทศที่ต้องคำนึงถึงงบประมาณและความมั่นคงในภูมิภาค T-72 ยังคงเป็นคำตอบที่คุ้มค่า Ride Revolution ขอนำเสนอข้อมูลเชิงลึกจากสนามรบอีกครั้งอย่างครบถ้วนสมบูรณ์